ถ้ามันระเบิดมาก็จบเหมือนกัน
ระเบิดมาก็ตัวประกัน
เออว่ะ อะโดอะโด โหดนะ
อุ้ยโหดนะโหดปะล่ะ
อ้าว
ตรงไหนวะ
ข้างหน้าหน้าโล่เลย
แล้วกูโดนแล้วกูตายได้ไงอ่ะ
มายิงทะลุหัว
โคตรเหี้ยเลย
สองตัว
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
อ่ะดูอ่ะดู โหด
นี่อ่ะโหดไหมล่ะมึงใส่ระเบิดหายหมดเลยจัด เออดีมากจาน เอออะไรวะเนี่ย
เออจานสุดยอด
ไม่ คือกูตายได้ไงวะ มึงตายยังพอเข้าใจมึงแบบตรงหน้าเลยแต่กูเนี่ยอยู่โคตรไกลเลยเฮีย
มันยิงทะลุหัวเนี่ย
ก็นั่นแหละแม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์
อ่ะดูอ่ะดู
ไอ้ยาเขียดอ่ะ
โหดปะ
เอาว่า
อาร์ตโหดปะ ตายคู่
เอาวะ เอาวะ
เอาว่าไก่งวงเริ่มเริ่มโตแล้วว่ะ
เออทำงานทำงานมาบ้างไอ้เหี้ย
เอ อ
ทำงานบ้างไอ้เหี้ย
อาร์ตโหดปะ
อ่ะดูอ่ะดูโหดนะ
ตึ๊ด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  อืมตึ๊ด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 ตายคู่
กูเตะไปดีกว่า อันนี้แม่งได้จริง
แล้วก็ชื่อ